เมื่อเจอเคสที่ผู้จ่ายเงินต้องหักภาษีณที่จ่ายแบบออกแทนให้ อย่าเพิ่งงงนะคะ มาดูคลิปนี้ก่อน วันนี้มี 2 สูตรมาฝากค่ะ แต่ว่าขอยกตัวอย่างเป็นค่าจ้างบริการ 10,000ที่ต้องหักณที่จ่าย 3%นะ แบบที่ 1 ค่ะ ออกให้ตลอดไป เมื่อผู้รับเงินขอยอด 10,000 บาทที่ตกลงกันไว้แบบเน็ตๆคิดแบบนี้ค่ะ ให้เอา 10,000 บาทมาตั้งที่ต้องการโอนออก แล้วหารด้วย 100% น่ะหักลบ 3% ที่ต้องหักไว้ ก็จะเท่ากับ 10,000 หารด้วย 97% จะได้ยอดค่าจ้างบริการ 10,309.28 ตัวแรกมาแล้วนะ ถัดมาให้เอา 3% ที่ต้องหักณที่จ่าย ไปคูณยอดค่าจ้างบริการ จะได้ภาษีที่ต้องหักไว้ที่ 309.28 พอเอา 2 ยอดนั้นน่ะมาหักกัน เจ้าของเงินต้องจ่ายเงินให้กับผู้รับเงินหักกันแล้วได้ 10,000 พอดีเลย แปลว่าค่าจ้างบริการเด้งขึ้นไปเป็น 10,309.28 และภาษีที่หักและนำส่งสรรพากรอยู่ที่ 309.28 วิธีนี้หักแบบออกให้ตลอดไป ผู้รับเงินแฮปปี้เลยได้รับเงินเต็มๆ 10,000 บาทค่ะ แบบที่ 2 แบบออกให้ครั้งเดียว แต่ผลลัพธ์ผู้รับก็จะงอนๆเล็กน้อยนะ เพราะว่าวิธีนี้ผู้รับเงินจะไม่ได้รับเงินเต็ม 10,000 และโดนหักไปนิดนึง จึงไม่ค่อยนิยมใช้กัน มาดูกันค่ะ ค่าจ้างบริการจะเด้งไปเป็นยอด 10,300 บาท มาจาก 10,000 ที่คุยกันไว้ บวกด้วย 10,000 คูณด้วย 3% เพราะว่าเราออกให้ครั้งเดียว ก็ต้องเอา 10,000 บาทมาบวกกับ 3% ของหมื่น รวมกันเป็น 10,300 บาท แล้วภาษี 3% ที่ต้องหักณที่จ่ายเอาไว้ เอาขึ้นไปคูณเลย จะได้เท่ากับ 309 บาท จุดสังเกตทุกคน 309 บาทฉีกออกมาเป็น 2 ส่วนนะ ส่วนหนึ่ง 300 คือกิจการออกให้เอง ส่วนอีก 9 บาทกิจการต้องหักจากผู้มีเงินได้ เมื่อต้องหักออกไป 9 บาท แปลว่าเงินโอน หลังจากหักหน้าที่จ่ายจึงเป็น 10,000 หักลบ 9 บาท เท่ากับ 9,991 บาทค่ะ เพราะงั้นสูตรเนี่ยทุกคนเงินมันไม่เต็มหมื่นก็เลยมักจะไม่ค่อยนิยมใช้กัน เพราะว่าผู้รับเงินได้รับไม่เต็มจำนวน อย่าลืมนะคะ กฎทองของเราคือถ้าไม่ได้ตกลงในสัญญา ถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม แต่ถ้าตกลงในสัญญาถือเป็นรายจ่ายทางภาษีได้เลย แล้วอย่าลืมนะภาษีที่ออกแทนให้ฝั่งผู้รับเงินก็ต้องถือเป็นเงินได้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย